สวัสดีค่ะท่านผู้บริหารทุกภาคส่วนของจังหวัดอุทัยธานีพบกันในเดือนกันยายน 2568 นะคะสิ้นเดือนนี้ท่านหัวหน้าส่วนราชการหลายท่านก็จะครบวาระเกษียณอายุราชการก็ขอให้ทุกท่านเกษียณอย่างมีความสุขนะคะซึ่งเดือนนี้เราเริ่มต้นกิจกรรมกันตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนค่ะซึ่ง 1 กันยายนเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งร่วมกับส่วนราชการและภาคเอกชนจัดกิจกรรมและพิธีรำลึกและไว้อาลัยแด่การจากไปครบ 35 ปีของคุณสืบนาคเสถียรอดีตหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งและพนักงานพิทักษ์ป่าที่เสียชีวิตเพื่อปกป้องผืนป่าเพื่อเป็นมรดกของลูกหลานและประเทศชาติค่ะ 7 กันยายนนายแพทย์เกษมวัฒนชัยท่านองคมนตรีเป็นประธานเปิดโครงการหน่วยแพทย์อาสาเฉพาะทางร่วมใจเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสที่พระองค์ท่านทรงมีพระชนมายุครบ 70 พรรษาและเยี่ยมชมศูนย์หัวใจเฉลิมพระเกียรติ 70 พรรษาณอาคารเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธรโรงพยาบาลอุทัยธานีค่ะ 15 กันยายนค่ะศูนย์การศึกษาพิเศษจังหวัดอุทัยธานีจัดพิธีมอบทุนการศึกษาสำหรับเด็กออทิสติกและเด็กพิการมูลนิธิคุณพุ่มให้กับเด็กพิการที่ครอบครัวยากจนโดยมีเด็กพิการในจังหวัดอุทัยธานีได้รับทุนการศึกษาจำนวนทั้งหมด 90 ทุนเป็นเงิน 450,000 บาทค่ะ 20 กันยายนเนื่องในวันพระบรมราชสมภพครบ 100 ปีของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีนำทุกภาคส่วนประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลและพิธีวางพานพุ่มถวายเครื่องราชสักการะเพื่อเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ 23 กันยายนจังหวัดอุทัยธานีจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาทำความสะอาดและปรับปรุงภูมิทัศน์เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกหรือวันมหิดลณโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าซุงอำเภอเมืองอุทัยธานีค่ะ กิจกรรมตามยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดและคุณภาพชีวิตประชาชน 1 กันยายนสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุทัยธานีร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดในกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง 2 จัดอบรมพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนเพื่อพัฒนาศักยภาพทุนทางสังคมด้วยซอฟต์พาวเวอร์โดยมีส่วนราชการและผู้แทนชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีของทั้ง 4 จังหวัดเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ 2 กันยายนจังหวัดมอบเงินและสิ่งของพระราชทานจากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ให้กับผู้ประสบอัคคีภัยตำบลทุ่งนางามอำเภอลานสักพร้อมกับให้กำลังใจและเน้นย้ำให้ประชาชนหมั่นดูแลสายไฟและอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านหากเก่าชำรุดให้รีบซ่อมแซมเพื่อป้องกันเหตุเพลิงไหม้ค่ะ 4 กันยายนพัฒนาชุมชนจังหวัดอุทัยธานีจัดงานมหกรรมความสำเร็จการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนและมอบรางวัลกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นปี 2568 ก็ประกอบด้วยรางวัลตำบลเข้มแข็ง หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุข ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนดีเด่น กลุ่มองค์กรชุมชนพัฒนาหมู่บ้านดีเด่น และข้าราชการกรมพัฒนาชุมชนดีเด่นเป็นต้นค่ะ 9 กันยายนพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุทัยธานี ร่วมกับบ้านพักเด็กและครอบครัวและสภาเด็กและเยาวชนของอุทัยธานี จัดกิจกรรมวันเยาวชนแห่งชาติ ภายใต้หัวข้อ 4 ทศวรรษ ร่วมแรงแข็งขันช่วยกันพัฒนาใฝ่หาสันติ เพื่อให้ทุกภาคส่วนตระหนักถึงความสำคัญในการพัฒนาเด็กและเยาวชน เพื่อให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีมีคุณภาพค่ะ 11 กันยายน ประมงจังหวัดอุทัยธานี จัดพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในวันประมงแห่งชาติ ณ อ่างเก็บน้ำห้วยลึก ตำบลคอกควาย อำเภอบ้านไร่ และมอบพันธุ์ปลาให้กับผู้นำชุมชนและโรงเรียนไปปล่อยในแหล่งน้ำสาธารณะ เพื่อเพิ่มปริมาณและอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำค่ะ ซึ่งวันเดียวกันสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดอุทัยธานี จัดงาน Kick Off ประกาศหมู่บ้านอนุรักษ์ดินและน้ำ ณ บ้านสะหมู่ 5 ตำบลห้วยแห้ง อำเภอบ้านไร่ โดยดำเนินการพร้อมกัน 12 จังหวัดทั่วประเทศ ผ่านระบบซูม เพื่อขับเคลื่อนหมู่บ้านต้นแบบอนุรักษ์ดินและน้ำ ให้เกษตรกรนั้นเห็นถึงประโยชน์ของการพัฒนาที่ดิน รวมไปถึงการฟื้นฟูและปรับปรุงบำรุงดินค่ะ 12 และ 13 กันยายน สำนักงานขนส่งจังหวัดอุทัยธานี ร่วมกับสมาคมชาวไร่อ้อยอุทัยธานี บริษัทไทยรุ่งเรืองคอร์ปอเรชั่นจำกัด และบริษัทมิตรเกษตรอุทัยธานีจำกัด จัดโครงการจังหวัดอุทัยธานีร่วมใจ เสริมสร้างความปลอดภัยรถบรรทุกอ้อย โดยอบรมให้ความรู้แก่พนักงานขับรถบรรทุกอ้อย ในอำเภอบ้านไร่และอำเภอลานสัก รวม 700 คน เกี่ยวกับมาตรการด้านความปลอดภัย กฎหมายที่เกี่ยวข้อง เพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนค่ะ 13 กันยายน จังหวัดอุทัยธานีร่วมกับทุกภาคส่วน จัดการแข่งขันกีฬาอิงแพเกมส์ เพื่อสร้างความสามัคคีและความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างหน่วยงาน และจัดกิจกรรมอำลาอาลัย แด่ท่านผู้ที่เกษียณอายุราชการในปีงบประมาณ 2568 ค่ะ 15 กันยายนค่ะ ท่านผู้ว่าเป็นประธานปิดโครงการอบรมฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดตามนโยบายของจังหวัดที่มุ่งเน้นลดจำนวนและฟื้นฟูผู้เสพผู้ติดยาเสพติด รวมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องให้กลับคืนสู่สังคม โดยดำเนินการอบรมเป็นเวลา 120 วันหรือ 4 เดือน ซึ่งมีผู้ที่เข้าร่วมโครงการรวม 32 คนค่ะ 16 กันยายนนะคะ น้ำมาแล้วเรียบร้อย ท่านผู้ว่าพร้อมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่มอบน้ำดื่มให้แก่ผู้ที่ประสบอุทกภัย เนื่องจากแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำสแกกรังเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือน ณ บ้านเกาะตาทูบ อำเภอเมืองอุทัยธานี จำนวน 24 ครัวเรือนค่ะ 18 กันยายน อบจ.อุทัยธานีจัดฝึกอบรมเกษตรกร และมอบรางวัลการประกวดโครงการส่งเสริมแปลงเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง และมอบรางวัลการประกวดโครงการสิ่งแวดล้อมศึกษา เพื่อนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนเกษตรพอเพียงในสถานศึกษา ตามแนวพระราชดำริปี 2568 ค่ะ 18 กันยายนค่ะ ท่านผู้ว่าพร้อมทั้งท่านหัวหน้าส่วนราชการและท่านผู้บริหารสถานศึกษา และผู้แทนบริษัทไทยฮอนด้าจำกัด มอบหมวกกันน็อกให้กับนักเรียนโรงเรียนวัดสังกัดรัตนคีรี และโรงเรียนอุทัยวิทยาคม เนื่องในโอกาสครบรอบ 60 ปีบริษัทไทยฮอนด้าภายใต้โครงการ 60 ปีไทยฮอนด้าขับขี่ปลอดภัยเพื่อสังคมไทยที่ยั่งยืนค่ะ 19-21 กันยายนค่ะ วัฒนธรรมจังหวัดอุทัยธานีเป็นเจ้าภาพจัดงานเที่ยวชุมชนยนต์วิถีของดี4จังหวัดณ ลานสุพรรณิกาหน้าศาลากลางจังหวัดอุทัยธานี และบูรณาการร่วมกับการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดอุทัยธานี จัดงานอุทัยธานีดนตรียามเย็น เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวนอกฤดูกาลกระตุ้นเศรษฐกิจและกระจายรายได้สู่ชุมชนค่ะ20 และ 21 กันยายนค่ะ คณะสมาชิกวุฒิสภาลงพื้นที่อำเภอสว่างอารมณ์ สำรวจเมืองโบราณบึงคอกช้าง เพื่อพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว และพบปะกับประชาชน เพื่อรับฟังปัญหาและความต้องการของประชาชน ในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน และการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ค่ะและกิจกรรมสุดท้ายนะคะ 22 กันยายน เทศบาลเมืองอุทัยธานีแถลงข่าวการจัดงานประเพณีตักบาตรเทโว เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา ก็ประกอบด้วยการแสดงแสงสีเสียงพุทธประวัติ การรับประทานสำรับข้าวหวาน การตักบาตรเทโว ณ ลานวัดสังกัดรัตนคีรี การจัดโต๊ะหมู่บูชาประดับงาช้าง ซึ่งงานก็จะจัดขึ้นในวันที่ 7 และ 8 ตุลาคมนี้ค่ะ และในช่วงสุดท้ายนี้นะคะ ในนามของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุทัยธานี ขอมอบสิ่งนี้ให้กับท่านหัวหน้าส่วนราชการที่ครบวาระเกษียณอายุราชการในปีนี้ ซึ่งท่านได้ตั้งใจทำงานอย่างเสียสละและทุ่มเทเพื่อประเทศชาติมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
ฉันรู้สึก โชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี